โอ้ยโดน โอ้ยโดน โอ้ย โอ้ยโดนแล้วกว่าจะเจอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยกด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  โอ้โห โหดันน้ำออกมาเลยนะครับต้องชะลอเหยื่อนะครับโอ้ย ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ย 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 ลากไปพันตอนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย ช่อนไทยสวยเลย อุ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม อุ้ยกว่าจะเจอนะครับปลดล็อกตัวที่สอง อุ้ย ช่อนอ่าง เก็บน้ำกระแสนะครับตอนแรกนึกว่ากัดไม่โดนนะครับส่งแบบลืมเลยนะครับ อุ้ยเรียบร้อยครับตัวนี้โอ้โหไซส์สวยมากเลยนะครับ โอ้โหใหญ่จริง โอ้ พอคนแม่ปลาช่อนเลยนะครับตัวนี้โอ้ โหเกือบสองน่าจะได้ตัวนี้โลครึ่งแน่นอนนะครับตัวนี้ โอ้คือแบบว่าดัน จอกแหนออกมาเลยนะครับคือแบบโหคือแบบลุ้นแบบว่าถ้า มันหลุดออกจากจอกแหนครับคือถ้ามันไม่กัดมันก็ไม่กัดเลยนะครับอันนี้คือแบบ มันตามมาครับแล้วก็เทคนิคของผมก็คือพอมันดันออกมาปุ๊บก็ชะลอเหยื่อครับแทบจะหยุดเหยื่อเลยนะครับให้มันกัด โหแล้วมันก็แบบ กัดทีแรกนะครับเห็นเหยื่อวิ่งลงไปนะครับกะว่ามันกัดไม่โดนนะครับโห สุดยอดมาก นี่ครับ โหช่อน อ่างเก็บน้ำนะครับกระแสนะครับโหพอแบบ เจอได้นะครับตัวใหญ่ๆนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับหลุดไป3ตัวนะครับแบบไซส์แบบป๊อกๆเลยนะครับ โหตัวนี้น่าจะเกือบ โลครึ่งน่าจะได้ครับอ้วนตับเลยนะครับโห ใหญ่มากพวกเนี้ยยอมรับเลยโหใหญ่กว่าทุกครั้งที่เคยได้มานะครับที่มาที่นี่นะครับ โห ยังไงก็ฝากผลงานน้ำแอร์ไลน์เด็กตกปลาไว้ด้วยนะครับเนี่ยครับเทคนิคก็คือการตี ยัดเข้าไปตาม ริมตลิ่งนะครับแล้วก็เราค่อยๆลากนะครับแล้วจังหวะถ้าเห็นว่าปลาขยับเข้ามาหาหรือ วิ่งเข้าหาเหยื่อนะครับเราชะลอชะลอนะครับค่อยๆไต่เหยื่อบน จอกแหนนะครับแล้วก็ พอหลุดจากจอกแหนก็แบบเพิ่ม speed ขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าปลามันไล่นะครับแล้วก็ลด speed ลงนะครับแล้วมันจะหาจังหวะกัดของมันเองครับถ้ามันจะกัดก็กัดเลยนะถ้ามันไม่กัดก็คือว่าตื่นแล้วมันก็ไปเลยนะโห สุดยอดครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับจะหาแต้มที่3ต่อไปครับกว่าจะปลดล็อกแต้มที่2ได้นะครับ โห